นะคะ
ใช่ไหมคะครูโอ๊ต
ครับ เรียกผมโอ๊ตธรรมดาก็ได้
ครูโอ๊ตคือหน้าเหมือนลุงพล
ใช่ใช่
ก็เลยอยากมาเห็นลุงพลเพื่อมาถ่ายรูป
เต่างอยกับแกแต่ไอเต่างอยเต่างอย
แล้วก็อยากมาถ่ายคู่กับลุงพลว่าเหมือนจริงไหมไหมคะ
ใช่ ใช่ใช่
อ๋อเหรอคะโอเคเลยค่ะ
ใช่ ถ้ามาตอนแรกเนี่ยเขาจะ
สวัสดีค่ะ
ว่าผมมา
FC ตุ๊กตาสาวสุพรรณ Channel นะคะ
ถ้ามาตอนเนี้ยมันไม่ใช่แล้วไง
ตอนนี้
ใช่ใช่
มาตอนนี้มันไม่ใช่แล้ว
ดีใจมากเลยนะคะ
ฟังครูโอ๊ตพูดคุยนะคะ
เป็น FC ลุงด้วยเนาะเป็น FC ลุงพลป้าแตนด้วยใช่ไหมคะคุณครูโอ๊ตอะค่ะเป็นไหม
ไม่ถามคำถามนี้ได้ไหมผมตอบไม่ได้
อ๋อไม่ได้ไม่ตอบใช่ไหมคะอ๋อโอเค
ตอบไม่ได้ตอบไม่ได้
ได้ค่ะเพราะพวกเราเป็น FC ไงคะก็เลยถาม FC ทุกท่านที่มาที่นี่อะไรนะคะ
มาถ่ายได้ไหมถ้าเกิดเรามาถ่ายไม่ได้ทำให้เขาเสียหายเราถ่ายได้ใช่ไหม
มานอน ที่นี่ ได้ค่ะได้นะคะ
ได้
ไม่ทราบว่ามากี่วันคะโทษนะคะมาอยู่ที่เนี่ยค่ะ
ก็กล่าวว่ามาถ่ายเสร็จผมก็ไปแล้วครับ
อ๋อก็กลับเลยใช่ไหมคะไม่ได้พักที่นี่ใช่ไหมคะ
ไปด้วย เตาเต้นเตางอยกับลุงคงอยากหา
อุ้ยน่ารักมากเลยแต่คล้ายๆลุงนะ แต่จะสูงกว่าลุง แต่มีเชื้อฝรั่งไหมคะ
ไม่มีฮะ
โอ้รู้สึกแต่คล้ายๆฝรั่งแต่กี้คิดว่าฝรั่งเหมือนกันนะคะ
คนไทยแท้
แต่บังเอิญมีฝรั่งอยู่หน้าโต๊ะก็เลยแก้เขินว่าฝรั่งเหรอคะอยากกินฝรั่งที่จริงแล้วคิดว่าเป็นฝรั่ง
ครับไม่ใช่ครับไม่ใช่
แล้วจะไงจะไปกดติดตามให้นะคะ
อ๋อขอบคุณมากครับ
ค่ะชื่ออะไรทีบอกอีกทีนะคะ ชื่อช่อง
กูโอ๊ตครับกูโอ๊ต
ค่ะเป็นเกี่ยวกับหมาเนาะ
ใช่ฮะ
เพราะว่าเป็นคนรักน้องหมาเหมือนกันนะคะ
อ๋อ
เพราะว่าส่วนมากจะอยู่ในช่องรักหมานะคะ ช่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็น
ของพี่เพจอะไร
เพจยาย่า Channel ฝากด้วยนะคะ ช่องยาย่า
ของป้าเพจ
ยายแคท Channel ค่ะ
ยาย่า Channel ยาย่ายาแคทแล้วของพี่
ตุ๊กตาสาวสุพรรณ Channel ค่ะ
ตาสาวสุพรรณ Channel ของพี่
ตามนี้เลย
ใน
ในโพธิ Channel
Channel ตายแล้ว
นี่เขามีนะคะเขามี
ไม่อันนี้ของหมอหนุ่ม
หมอ
หมอหนุ่มโอเค
ของหมอหนุ่ม
ผมได้กินมะพร้าวหมอหนุ่มแล้วดีใจ
นี่ร้านนี้เขามีนะคะ
มากอร่อย อร่อยฮะอร่อยมาก
แมงเต่าทอง
อาหลงกกอกนะนี่
อะไรนะ
แมงเต่าทอง
แมงเต่าทอง Channel
อันนี้เขามีอาหลงกกอกอาหลงกกอกน้องหมาเขาดังมากทั่วโลกเลย
เหรอ
ใช่หมาเนี่ยหมาเขาดังมากๆตัวน้อยๆเลยนะเห็นไหมดังทั่วโลกนะคะ ตอนนี้ค่ะเนี่ยมาแรงเลยดังทั่วโลกตอนนี้ทั่วโลกรู้จักเขาเลยอาหลงเขาเก็บมาเนี่ยนะอาหลงเนี่ยนะคะ
หลงทางมาใช่ไหมชื่อหลงเนี่ยเรา
ใช่เนี่ยค่ะ อันนี้นะคะลองไปดูได้เลยนะคะ ตอนนี้ทั่วโลกติดตามเลยนะคะอาหลงเนี่ยค่ะกกอกนะคะอาหลงกกอก
ตัวนี้แหละลงไปในช่องผมอะ
อันนี้อาหลงนะครับ
ค่ะอาหลงกก
อาหลงแห่งบ้าน
กกอก
บ้านของพี่นายโพ Channel พี่ขอหน้าหน่อยโอเค
น่ารักมาก
Channel นะฮะ
นะคะ
อันนี้
ยาย่า Channel
ยาย่า Channel ของพี่
ตุ๊กตาสาวสุพรรณ Channel
ตุ๊กตาสาวสุพรรณ Channel ของพี่
ยายแคท Channel
ยายแคท Channel ของพี่
หนูนาค่ะ
หนูนา Channel ของพี่
ไอ้
ไอกาอี Channel ครับ
TC Channel ก็มา
พี่ไหน TC Channel เข้ามาแล้วเอามาแล้ว TC Channel
ต่อธนวัฒน์นะคะอันนี้
เราเจอใครก็ไม่
ปกติ50ท่านนะคะยูทูบเบอร์ที่นี่
โอ้โห
สายลุงพล
เข้าดงแล้วกูไม่น่าเลย
สาย
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
Channel ค่ะ
อะไรนะครับ
จันหอมกกอก Channel
จันหอมกกอก Channel
สายลุง
โอเค กูไม่เจอลุงพลแต่กูเจอเพียบเลยตอนนี้ ยูทูบเบอร์บานเลยครับผม สู้กันแล้วสู้กันแล้ว
เหมือนลุงพลไหมคะเหมือนลุงพลนะคะ
50 ชีวิตยูทูบเบอร์สายลุงค่ะ
โอเค อันนี้คือน้ำมะพร้าวของหมอหนุ่ม
หมอหนุ่ม
หมอหนุ่มค่ะ
นะครับซึ่งอร่อยมากมาที่
โอ้กินสองแก้วมันจะ
กิน
นี่
คึกถึงเย็น
สองแก้วเลยเห
ต้องทาน
หรือเปล่าเนี่ย
รอคะ
ของแฟนผม
เขาบอกว่ากินน้ำมะพร้าวระวังนะ
อ๋อ
โอ้ยผมไม่เชื่อ
ไม่เชื่อใช่ไหม
ผมกินแล้วลุกเดินทั้งคืนเลยเดินไปเยี่ยวอ่ะผมไม่เชื่อผมไม่เชื่อยังไงผมไม่เชื่อ
เชื่อหน่อยเถอะ
เอาแล้วผมโดนลุมแล้วตอนนี้ผมต้องหนีก่อนแล้วผมโดนลุมอยู่ไม่ได้แล้ว
ไปไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปก่อนแล้ว จ๋า คุณพี่ channel ไหนครับ
ยายหนิงกกอกค่ะ
อ้าวยายหนิงยังหลงมาอีก
ย่าหนิงกกอกนะครับ ผมมาที่นี่เจอ YouTube ครับ
บอกแล้วในน้ำสด
ยังไม่ได้คลิป ไปขอคนอื่นเอาได้ไหม
ไม่ได้
มันเยอะแล้วนะ
ได้
หน้าเหมือนลุงพลไหม
อันนี้คน
หน้าเหมือนลุงพล
ขออนุญาตลุงพล
สวัสดี
แต่เขาไม่เจอลุงพลเขาบอกว่ายูทูบเบอร์
อ๋อผมเหรอเรียกผมโอ๊ตเฉยๆก็ได้อย่าไปเรียกเต็ม channel ไม่เอา
คุณโอ๊ตนะคะ
ครับครับ
คุณออส
มาจากกรุงเทพ
ครับ
คุณมาจากไหนคะ
ผมมาจากกรุงเทพครับ
คุณมาเมื่อไหร่คะ
มาเมื่อกี้เลยครับ เมื่อกี้เลย
เดินด้อมๆมองๆอยู่
ใช่ใช่ใช่
เราผิดปกติว่าเอ๊ะใครวะฝรั่งหรือไม่ใช่เอาฝรั่ง
นี่เราบอกฝรั่งฝรั่งรอรอ
ครึ่งครึ่ง
มันต้องบอกว่าผมไม่เคยมาที่นี่เนาะแล้วที่นี่มันมีอะไรเยอะแยะ ซึ่งบางทีเรามาเนี่ยเราก็แบบ
จะเดินสำรวจดู
กังวล ผมบอกตรงผมกังวลนะผมกังวลว่าจะมา
ประวัติการนะเนี่ย
อ๋อไอ้นั่นปล่อยไว้ก่อน
นมสด
เอาหายไปไหนแล้วเนี่ย
ชีวิตมา
จะนั่งก็ไม่บอก
อ้าว
ชื่อพี่อะไรนะคะชื่อพี่อะไรคะ
ผมชื่อโอ๊ตครับ
คุณโอ๊ตนะคะ
ครับผม
คุณโอ๊ตก็จะมี ช่อง YouTube เป็นเกี่ยวกับน้องหมา
ใช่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 
ไว เขาเรียกอะไรนะหมาอะไรพันธุ์อะไรนะคะ
American Bully ฮะ
American Bully นะคะยังไงเข้าไปดูด้วยนะคะกูโอ๊ตนะคะ
ชื่อตะขบฮะ ถ้า search หาโอ๊ตไม่เจอ search หาตะขบขึ้นแน่นอน
อ๋อ
อ๋อค่ะ
ตะขบขึ้นแน่นอน
ใครคะ
เพาะพันธุ์
ผม
เพาะพันธุ์
ระวังสำรวจแล้วครับสำรวจแล้วครับ
อันนี้ชื่ออะไรครับ
มันได้กลิ่นเลย
นมสด
เนี่ยเขาได้กินหมาด้วยกันปกติเขาไม่เข้าหานะ
นมสด
นี่ทำไมเขาเข้าหาล่ะ แสดงว่ามีหมาเพราะว่าเขา
อย่าเพิ่งไปนะ
เขาไม่เข้าหา
5 นาทีค่อยไปนะ
5 นาทีค่อยไป
อ๋อ
ตายแล้วผมตัดคลิปตายเลยอย่างเงี้ยถ้า5 นาทีค่อยไปบานเลยเนี่ยตายแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แล้วลุงพลเขาจะมาเมื่อไหร่ไม่มีใครทราบ
ไม่มีใครทราบค่ะ
ผมอยากได้ ผมอยากเต้นเต่างอยลุงพลมาก แล้วตอนนั้นไปถ่ายจะ work มากเลย
ต้องรอก่อนนะ
อยากดูเหมือนกัน
ตอนแรกนึกว่าเป็นฝรั่ง
ไปไหน
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามตุ๊กตาสาวสุพรรณ channel ด้วยนะคะ
โอ้ยตายแล้วจุดละ5 นาที
คุณโอ๊ตมีที่พักรายวัน
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
มีหมาครับ
อ๋อหมาก็พักได้เขาให้พักค่ะ
มากี่ตัว
มันเป็นเนี่ยค่ะเห็นไหมคะ
คนนะคะ
ได้เลยพักได้นะคะ
ไหนไหน
เป็นสนามสวนยางเลย
หมาคุณ